สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ เรียกร้องอยากจะดูผลิตภัณฑ์ที่ป้าหมูมีนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์หัวเชื้อสำหรับหมักคอมบูชานะคะ ป้าหมูจะมีทั้งหมดสี่ชุดนะคะ ชุดหนึ่งนะคะ ชุดหนึ่งก็คือ นี่นะคะ เราจะได้หัวเชื้อหนึ่งชุดแบบนี้เลยนะคะ ทั้งตัวสโคบี้นะ แล้วก็น้ำตั้งต้นนะคะ น้ำตั้งต้น เอฟ หนึ่ง นะคะ อันนี้คือน้ำตั้งต้น เอฟ หนึ่ง นะ ที่เป็นหัวเชื้อนะคะ ป้าหมูให้ไปทั้งขวดเลยนะ แล้วก็ยังมีน้ำตั้งต้นที่เราใส่ถุงไปพร้อมน้องสโคบี้นะคะสำหรับหล่อเลี้ยงน้องนะ รวมแล้วนะคะ ก็น้ำตั้งต้นน่าจะถึงสองร้อยแปดสิบนะ แล้วก็มีผ้าคลุมโหลนะคะ ผ้าคลุมโหลนี่สำคัญมากนะ ผ้าคลุมโหลนะคะ ก็มีปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งนะคะสำหรับการทำคอมบูชานะ เพราะว่าป้าหมูใช้เป็นผ้าคอตตอนร้อยอย่างดีนะคะ ถ่ายเทอากาศได้ดีนะ เวลาที่เราหมักคอมบูชาไปแล้วนะคะ สโคบี้เขาต้องการอากาศในการสร้างการเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นผ้าคลุมก็สำคัญเช่นกันนะ ชุดหนึ่งนะคะ จะได้ชาไปสองห่อแบบนี้นะ เป็นสมุนไพรนะคะ ตัวนี้เป็นชากระเจี๊ยบนะคะ ตัวนี้ชากระเจี๊ยบออร์แกนิกนะ อันนี้ป้าหมูคัดสรรอย่างดีนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชาอัญชันนะคะ อัญชันแห้งเนี้ยป้าหมูก็เก็บตากเองนะคะ เป็นอัญชันห้ากีบนะ ให้กลิ่นหอมแล้วก็สีสวยนะคะ ชุดหนึ่งนี้นะคะป้าหมูจำหน่ายเพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะ ค่าส่งก็ตามพื้นที่นะคะ สตาร์ทที่สามสิบบาทนะคะ ค่าส่งนะ ชุดหนึ่งนี้ก็คือคุ้มมากเลยนะคะสำหรับมือใหม่หัดหมักนะ เดี๋ยวเรามาดูในชุดสองกันนะคะ ชุดสองของป้าหมูนะคะ ก็จะเป็นหัวเชื้อแบบนี้นะ หัวเชื้อแบบเดียวกันเลยนะคะหนึ่งชุด จะมีทั้งสีแดงที่เป็นสโคบี้จากกระเจี๊ยบนะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นหัวเชื้อจากดอกคำฝอยนะคะ ที่ได้ไปนะคะ ก็อาจจะได้สีที่แตกต่างกัน แต่ว่าคุณสมบัติเหมือนกันเลยนะคะ แข็งแรงเหมือนกันนะ สามารถที่จะเอาไปหมักต่อชาอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมตอนที่ป้าหมูพูดเป็นสโคบี้สีเหลืองสีขาวแบบนี้นะ แต่ว่าบางทีส่งไปเป็นสีแดงนะคะ แล้วแต่ช่วงเวลานะคะว่าช่วงเวลาที่คุณสั่งนั้นสโคบี้ตัวไหนเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงนะ ป้าหมูก็จะส่งตัวนั้นไปนะคะ ก็อาจจะมีทั้งสีแดงหรือว่าสีเหลืองนะคะ ก็ไม่แตกต่างกันนะคะ ทั้งสองสีนะ คุณสมบัติที่จะเอาไปหมักคอมบูชานั้น สามารถหมักต่อเป็นชาอะไรก็ได้นะคะ ปลอดจากเชื้อราด้วยนะ ป้าหมูเลี้ยงแบบออร์แกนิกนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นชุดสองอยู่นะคะเนี่ยชุดสองชุดสองก็คือจะได้หัวเชื้อแบบเดียวกันแบบนี้นะ หนึ่งชุดหัวเชื้อนะคะน้ำตั้งต้นป้าหมูให้ไปเหมือนกันทุกชุดนะก็คือในขวดนี้นะคะสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะแล้วก็จะมี เอฟ หนึ่ง หรือน้ำตั้งต้นที่เราหล่อตัวสโคบี้ไปด้วยนะคะก็เยอะมากพอสมควรนะคะ น่าจะได้ถึง น่าจะได้ถึงแปดสิบมิลลิลิตรนะคะอันนี้ รวมแล้วน้ำตั้งต้นที่ได้ไปนะคะ ประมาณสองร้อยแปดสิบมิลลิลิตรได้นะป้าหมูให้ไปเยอะมากนะคะเพราะว่า อยากจะให้เพื่อนๆทำแล้วประสบความสำเร็จกันทุกคนนะคะ ในชุดสองนี้นะคะจะเป็นชุดชานะเพราะว่าบางคนเขาก็ชอบชาบางคนเขาจะกินชาไม่ได้นะคะป้าหมูก็เลยต้องจัดเป็นชุดสมุนไพรในชุดหนึ่งไปแต่ว่าอันนี้คือชุดสองนะชุดสองนี้จะเป็นชานะคะชานี้ก็จะแตกต่างรสกันไปอีกนะ ซึ่งชานะคะป้าหมูสั่งตรงมาจากดอยแม่ฟ้าหลวงนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าป้าหมูใช้ชาที่เป็นชาออร์แกนิกจริงๆนะคะ ชานี้จะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วแต่ว่าณช่วงเวลานั้นนะคะจะได้ชารสไหนนะคะป้าหมูมีชาหลายตัวมากนะคะตัวนี้จะเป็นชาหอมหมื่นลี้นะคะชาอู่หลงนะคะชากระเจี๊ยบ ชาใบเตยนะคะแล้วก็ มีชาพีชนะคะชาแอปเปิลนะแล้วก็ ชาเขียวนะคะชาเขียวก็จะเป็นพรีเมียมนะคะชาเขียวมะลิชากุหลาบนะคะป้าหมูมีหลากหลายรสชาติให้เลือกมากๆเลยนะแต่ว่าส่วนใหญ่ป้าหมูจัดไปนะคะ เอฟ ซี ก็จะไม่ค่อยถามนะคะส่วนใหญ่ก็แล้วแต่ป้าหมูจะจัดให้แต่ถ้าคนไหนเฉพาะเจาะจงมาเป็นชารสอะไรนะคะป้าหมูก็สามารถจัดให้ได้นะ ในชุดสองนะคะก็ได้ผ้าคลุมเช่นกันนะ นี่นะคะก็เป็นผ้าคลุมโหลนะคะอาจจะไม่ได้สีนี้ลายนี้นะคะแต่ว่าก็คือผ้าคลุมโหลชนิดเดียวกันนะคะอันนี้ป้าหมูก็ยกตัวอย่างเป็นผ้าลายนี้นะคะแต่ว่าป้าหมูมีหลากหลายลายนะคะ ชุดสองก็นี่นะคะได้ทั้งหมด แบบนี้เลยนะได้ตามเซตนี้เลยนะคะอันนี้ชุดสองราคาก็สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะคะค่าส่งก็แล้วแต่พื้นที่นะ คุ้มมากๆเลยนะคะได้ชาห่อใหญ่เนี่ยก็ร้อยกว่ากรัมเลยนะคะประมาณร้อยห้าถึงร้อยสิบกรัมเลยนะป้าหมูให้ห่อใหญ่แบบนี้เลยจะไม่แบ่งออกนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนี่คือคุ้มมากๆเลยนะป้าหมูแบบจัดสรรให้ในราคาที่จับต้องได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในชุด A กันนะคะ ชุด A ที่จะเพิ่มมานะคะก็จะเป็นกากองชาแบบในคลิปที่ป้าหมูใช้กองชานะคะตัวนี้จะใช้งานสะดวกสบายมากเลยนะคะเพราะว่าเขาจะมีตัวกองชาด้านในให้อีกชั้นหนึ่งเห็นไหมคะเวลาที่เราจะใช้ก็สามารถที่จะกดตัวสวิตช์นี้นะคะน้ำชาเขาก็จะไหลลงไปด้านล่างนะตัวนี้ใช้งานสะดวกสบายนะคะแก้วก็ทนความร้อนสูงนะป้าหมูก็สั่งมาเฉพาะการทำชาคอมบูชาเท่านั้นเลยนะตัวนี้ สั่งจากโรงงานมาเลยนะคะตัวนี้จะทนร้อนมากเลยนะ ชุด A นะคะก็จะมีแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะก็คือ กากองชาหนึ่งอันนะคะชาหนึ่งห่อนะ หัวเชื้อนะทั้งสโคบี้และน้ำตั้งต้นหนึ่งชุดแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ผ้าคลุมแบบนี้เช่นกันนะชุดนี้นะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ ค่าส่งก็แล้วแต่พื้นที่เช่นกันนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนี้ได้ทั้งหมดนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปหมักคอมบูชาได้เลยนะสำหรับท่านใดที่มีโหลใช้งานอยู่แล้วนะคะก็ใช้ชุด A นะคะก็เหมาะสมแก่การหมักมากเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูในชุด B นะคะชุด B ก็คือ หัวเชื้อแบบนี้เช่นกันนะหนึ่งชุดแบบเดียวกันเลยนะคะ ชาหนึ่งห่อแบบนี้นะคะ ผ้าคลุมโหลนะ ชุด B นะคะเพื่อนๆจะได้ขวดโหลใหญ่แบบนี้เลยนะคะโหลใหญ่แบบนี้นะ ได้จากป้าหมูไปนี่คือสี่ลิตรนะคะเป็นโหลแก้วใส่เชอรี่นะคะเป็นโหลนำเข้าจากต่างประเทศนะคะก็จะมีความหนาแข็งแรงทนทานมากเลยนะตัวนี้จะหนามากเลยนะคะป้าหมูสั่งมาเนี่ยสำหรับหมักคอมบูชาโดยตรงเลยนะเพราะว่าจะทนร้อนสูงนะคะเวลาเวลาที่เรานำขวดโหลไปฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นการต้มการนึ่งนะคะ เราก็จะได้มั่นใจได้ว่าขวดโหลแก้วของเรานะคะมีความแข็งแรงทนทานต่อการฆ่าเชื้อนะคะ ชุด B ก็จะได้เพิ่มมาก็คือจะเป็นขวดโหลแก้วแบบนี้นะ ชุด B นะคะราคาก็สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะค่าส่งก็ตามพื้นที่เช่นกันนะ ในแต่ละชุดนะคะป้าหมูก็ได้แจ้งไปแล้วนะว่ามีอะไรบ้างนะคะอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของสมาชิกที่จะสั่งป้าหมูนะคะป้าหมูก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้ได้เช่นกันนะ หนึ่งสิ่งที่เป็นไอเทมสำหรับชาวหมักนะคะ ก็คือผ้าคลุมโหลนั่นเองนะ ผ้าคลุมโหลนะคะตัวนี้ป้าหมูก็มีจัดจำหน่ายนะคะชุดหนึ่งสองร้อยบาทรวมส่งนะคะจะได้หกผืนนะคะหกผืนนี่คือเป็นหกผืนใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆเหมือนที่ป้าหมูได้ให้ดูตั้งแต่ ในชุดนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้นะ ผ้าคลุมโหลนะคะป้าหมูจะเป็นแบบนี้นะคะขนาดเก้านิ้วถึงสิบนิ้วนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะสั่งเฉพาะไซส์ได้นะป้าหมูสามารถที่จะตัดให้ได้นะคะเพราะป้าหมูตัดเย็บเองนะ หนึ่งชุดนะคะจะได้ผ้าหนึ่งชิ้นนะคะแบบนี้นะตัดเย็บอย่างดีนะคะก็หนังยางแบบนี้นะคะสำหรับที่จะใช้คลุมโหลนะที่ได้จากป้าหมูไปจะเป็นฝาแบบนี้นะแต่เราจะไม่ใช้ฝาตัวนี้นะคะเราจะใช้ผ้าคลุมโหลที่ได้ไปด้วยนะคะคลุมโหลแบบนี้ ยางที่ป้าหมูให้ไปนั้นนะคะเราก็จะสวม ครอบแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะสวมยางครอบแบบนี้นะเห็นไหมคะเราก็จะได้ ผ้าคลุมโหลที่สะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะคะเหมาะแก่การหมักอย่างยิ่งนะเพราะว่าระบายอากาศได้ดีนะคะเห็นไหมคะก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะ คลุมโหลหกชุดแบบนี้นะคะป้าหมูคิดสองร้อยบาทนะคะป้าหมูรวมส่งนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลนะก็เพิ่มห้าสิบบาทนะคะช่วยแจ้งป้าหมูมาด้วยนะว่าบ้านท่านนั้นเป็นพื้นที่ห่างไกลหรือเปล่าถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลป้าหมูก็จะต้องคิดเพิ่มห้าสิบบาทนะคะเพราะว่าขนส่งเขาคิดเพิ่มนะ ถ้าเป็นพื้นที่ทั่วไปนะคะก็สองร้อยรวมส่งไปเลยนะคะ ผ้าคลุมนะคะป้าหมูก็จะมีชุดหนึ่งชุดสองชุดสามก็คือแล้วแต่ลายนะคะแต่ว่าจะเป็นเซตเดียวกันนะคะจะเป็นเซตแบบนี้นะก็คือต่างสีนะคะจะได้หกชุดเลยนะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะที่ป้าหมูมีจำหน่ายนะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถทักแชททักไลน์หาป้าหมูได้เลยนะป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์แล้วก็ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ราคาหลักร้อยความรู้หลักล้านนะคะสโลแกนของป้าหมูนะ เพราะว่าป้าหมูจะจับมือท่านสอนตัวต่อตัวเลยนะจะสอนในแชทนะคะไม่ว่าจะเป็นไลน์หรือว่าแชทใน Facebook ก็ตามนะป้าหมูจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะจนเพื่อนๆทำสำเร็จนะคะป้าหมูก็จะให้ส่งการบ้านมาอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะป้าหมูไม่เคยทิ้งลูกศิษย์เลยนะลูกศิษย์ท่านใดนะคะที่ได้ซื้อหัวเชื้อจากป้าหมูไปแล้วนั้นนะคะแล้วก็ป้าหมูจับมือสอนจนเป็นนะก็สามารถมารีวิวให้ป้าหมูได้นะคะใต้คลิปนะว่าป้าหมูได้สอนตัวต่อตัวแบบที่พูดในคลิปจริงหรือเปล่านะลูกศิษย์ที่ซื้อหัวเชื้อไปแล้วนะคะป้าหมูจะให้อัปเดตทุกสามวันห้าวันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะลูกศิษย์ที่เห็นว่าป้าหมูอ่านข้อความแล้วแต่ยังไม่ตอบนะถ้าเกินสองวันนะคะให้เพื่อนๆหรือสมาชิกลูกศิษย์ป้าหมูนะคะสามารถที่จะทักมาใหม่ได้ทุกคนนะป้าหมูอนุญาตนะคะเพราะว่าบางทีนะคะป้าหมูขับรถอยู่นะคะเปิดอ่านนะแต่แบบ ยังตอบไม่ได้นะคะยังไม่สามารถที่จะพิมพ์ตอบได้นะป้าหมูก็ จะกลับมาตอบที่บ้านนะคะแต่ว่าบางทีข้อความมันเยอะนะคะก็จะถูกดันหายไปด้านล่างนะป้าหมูก็จะไม่สามารถที่จะเห็นข้อความนั้นได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นนะคะลูกศิษย์ป้าหมูที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะถ้าทักหาป้าหมูแล้วป้าหมูอ่านแต่ยังไม่ตอบนะคะสามารถที่จะทักมาใหม่ได้เลยนะป้าหมูไม่เคยทิ้งลูกศิษย์นะคะแต่บางครั้งบางเหตุการณ์มันก็สุดวิสัยจริงๆนะคะลูกศิษย์ท่านใดที่ สั่งหัวเชื้อไปแล้วทำไม่ได้ตรงไหนติดขัดตรงไหนนะคะ สามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ใต้แชทของท่านได้เลยนะป้าหมูจะกลับมาตอบนะคะ แต่ถ้าเกินหนึ่งวันหรือสองวันไปแล้วไม่เห็นป้าหมูตอบนะคะ สามารถทักซ้ำมาได้นะคะ ขอให้ลูกศิษย์ทุกท่านนะคะทำความเข้าใจไว้ด้วยว่าป้าหมูยินดีที่จะตอบทุกคำถามนะคะ ไม่ว่าจะซื้อกับป้าหมูหรือไม่นะ ซื้อที่อื่นมาแล้วทำไม่ได้ป้าหมูก็ยินดีตอบทุกคำถามเช่นกันนะคะป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของป้าหมูแล้วก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ